สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามการงดเหล้าเข้าพรรษาประจำปี 2564 ของผม ในวันนี้เป็นสัปดาห์ที่ 7 ใน 12 สัปดาห์ของการงดเหล้าเข้าพรรษาในปีนี้ สัปดาห์นี้มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นหลายเรื่องที่เกี่ยวกับการงดเหล้าเข้าพรรษานะฮะเรื่องแรกก็อย่างที่เห็นครับวันนี้ผมออกมาทำกิจกรรมนอกบ้านนะครับมาทำการ ตกปลาอยู่ที่ คลองแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐมก็เป็นคลองที่มีขนาดใหญ่พอสมควรวันนี้มีสมาชิกเพื่อนนักตกปลาเต็มคลองเลยครับผมมาถึงประมาณ8 โมง ก็ได้ที่ไม่ค่อยดีครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ที่สวยๆก็มีคนตกหมดแล้ว ข้อดีของการงดเหล้าของ วันนี้ที่อยากจะบอกก็คือผมรู้สึกว่าผมสดชื่นผมตื่นเช้าได้ทุกวันผมเปลี่ยนจากคนที่ใช้ชีวิตกลางคืนแล้วตื่นสายๆสามารถตื่นแต่เช้าออกมาทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้ได้ หลักๆก็คือหลับสนิทถึงสักตี 3ตี 4เนี่ยจริงๆก็เริ่มตื่นจะตื่นเลยก็ได้นะฮะตื่นตี 4ก็เริ่มรู้สึกว่าดีเหมือนกันนะเรานอน4 ทุ่มตื่นตี 4ก็มีเวลาทำกิจกรรมอื่นๆมากขึ้น เรื่องดีๆเรื่องที่2ครับใน อาทิตย์นี้ มีเพื่อนมาชวนผมทานเหล้ามีเพื่อนมาชวนผมทานเหล้าเพื่อนอีกคนหนึ่งก็ทักทันทีเลยครับว่าผมงดเหล้าเข้าพรรษาอยู่อย่าไปชวน เพื่อนเขาเลยแล้วก็เพื่อนคนนั้นพูดว่า เนี่ยเห็นผมงดเหล้าเข้าพรรษาแล้วเดี๋ยวเขาจะลดลงกินให้น้อยลงเหมือนกันปีหน้าอยากจะงดเหล้าเข้าพรรษาบ้างก็รู้สึกดีใจครับที่สิ่งที่เราทำนะไปเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นนะอย่างน้อยเขา มีความคิดที่จะงดเหล้าแล้วเขาได้ประกาศออกมาว่าเขาอยากจะงดเหล้าหรืออยากจะลดเหล้าผมก็เชื่อว่าสุดท้ายเขาคงได้ทำการลดเหล้าหรืองดเหล้าลงจริงๆนะทีอีกเรื่องนึงนะ ในวันศุกร์นะผมทำงานเสร็จชิ้นใหญ่ๆอยู่งานนึงก็งานเครียดทั้งอาทิตย์เลยครับแล้วก็พอเสร็จตอนสัก5 โมงเย็นปิดจ็อบปุ๊บ ผมก็เผลอพูดด้วยความเคยชินว่าอ่ะเปิดเบียร์กินกันสักกระป๋องแล้วกันฉลอง น้องที่ทำงานคนหนึ่งทักขึ้นมาครับ พี่ ที่ประกาศอยู่ในคลิปนะครับว่าพี่เนี่ยจะงดเหล้าตอนนี้มีคนดูพี่อยู่นะพี่ไปหลอกลวงคนอื่นไม่ได้นะพี่ต้องงดเหล้าให้ได้จริงๆนี่ก็เป็นสัปดาห์ที่7แล้วครับเกินครึ่งทางแล้วรู้สึกดีรู้สึกสดชื่นนะอีกอย่างหนึ่งที่เป็นพิสูจน์ได้เรื่องของร่างกายที่ดีขึ้นนะครับเวลาผมขับรถในช่วงนี้ผมไม่มีความรู้สึกง่วงนอนเมื่อก่อนเนี่ยต่อให้ผมนอน10ชั่วโมง8ชั่วโมง9ชั่วโมงนะแล้วผมก็ ไปขับรถ แต่เมื่อคืนกินเหล้ามา ผมกลับไปสักพักหนึ่งสักครึ่งชั่วโมงสัก40นาทีโดยเฉพาะถ้ามีแดดนะเนี่ยผมรู้สึกเพลียรู้สึกง่วงอยากนอนมากแต่ช่วงนี้รู้สึกว่าขับรถ2ชั่วโมง3ชั่วโมงติดกันไม่มีความง่วงครับรู้สึกร่างกาย ตื่นตัวนะครับสดชื่นมากๆอีกเป้าหมายหนึ่งซึ่งเป็นแรงขับเคลื่อนให้ผมงดเหล้าเข้าพรรษาให้ประสบความสำเร็จคือการลดน้ำหนักนั่นเองนะการลดแอลกอฮอล์เนี่ยคือลดแคลอรี่และผมก็คาดหวังว่า12สัปดาห์น้ำหนักผมจะลดจาก 77.2 กิโลกรัมควรจะลดลงไปเหลือ 72 กิโลกรัม ในน้ำหนักที่เคยลดได้มากที่สุดแล้วคือ 72 กิโลกรัมอยากกลับไปอยู่ที่จุดนั้นใน3เดือนผมคิดว่าผมน่าจะได้สัก 5.2 กิโลกรัมน่าจะพอไหว ผ่านมา 6 สัปดาห์ครับ มีอาการติดขัดหยุดนิ่งไป 2 ครั้งนะที่แล้วก็น้ำหนักหยุดนิ่งนะครับ ไม่ลงเลยนะอยู่ที่ 75 กิโลกรัม มาทีนี้ขยับมานิดนึงนะครับ ได้ 74.6 กิโลกรัมนะครับ 1 อาทิตย์ลงมา 4 ขีด ผมเหลือเวลาอีก 5 อาทิตย์ กับเป้าหมายอีก 2.6 กิโลนะดูท่าทางว่า โอกาสถึงเป้าหมายในการลดน้ำหนักเนี่ยอาจจะเริ่มมีปัญหาและ1เดือนกว่าๆกับ 2.6 กิโลนะครับดูจากเทียบจากที่ผ่านมาเนี่ยอัตราการลดน่าจะไม่พอ เอาละเดี๋ยวอาทิตย์นี้เป็นต้นไปผมอาจจะเริ่มนะฮะอาจจะเริ่มทำการออกกำลังกายนะโดยการอาจจะมีจ็อกกิ้งเพิ่มเข้าไปเมื่อก่อนผมแค่ควบคุมอาหารแล้วก็ใช้การเดินเข้ามาวันละ3กิโล4กิโลบ้างในบางวันเพื่อให้เราลดน้ำหนักได้แต่ว่า ดูจากเวลาที่เหลือแล้วเนี่ยน่าจะไม่ทันผมคงต้องเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานขึ้นมาอีกสัก200กิโลแคลอรี่ต่อวัน เอาละช่วงนี้เข่ากลับมาเป็นปกตินะเดี๋ยวผมจะค่อยๆจ็อกกิ้งผมคงวิ่งโหดไม่ได้นะจ็อกกิ้งโหดไม่ได้นะครับเพื่อเร่งให้อัตราการ เต้นของหัวใจในการเผาผลาญเนี่ยสูงขึ้นแล้วก็จะพยายามนะเนื่องจากเราตื่นเช้าได้แล้วก็จะมาออกกำลังกายในตอนเช้าซึ่งการออกกำลังกายในตอนเช้าเนี่ยส่งผลดีทำให้ เขาเรียกว่ากระบวนการเผาผลาญในร่างกายเนี่ยตื่นตัวตั้งแต่เช้านะครับแล้วก็แม้หลังจากออกกำลังกายไปแล้วเวลาที่เหลือก็จะสามารถเผาผลาญ <coughs> พลังงานนะได้มากกว่าเวลาปกติพยายามออกกำลังกายโดยการจ็อกกิ้งให้ได้สัก 3-4 วันเดี๋ยวมาดูกันครับว่าอาทิตย์หน้าน้ำหนักผมจะ ขยับเข้าไปใกล้เป้าหมายได้มากกว่านี้หรือไม่ วันนี้สวัสดีครับ